รักเธอเย็นเป็นน้ำฉันก็รักเธอจะรั้นฉันจะมัดเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจข้างบนสวัสดีครับก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉันได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ถ้าไม่รักคงไม่ตื้อก็เธออย่าถือฉันเลยนะเธอชนะฉันไปแล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมเธอยอมอ่อนใจให้วันไหนจะไปของแค่เลยเธอ สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year ครับทุกคน สวัสดีวันเด็กด้วยครับขอเสียงเด็กๆหน่อยแล้ว พร้อมกัน ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดีต้องการก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ ผมเจมส์มานะครับ ก็อยากจะ Happy New Year ทุกคนนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม เป็นไงบ้างครับปีใหม่เพิ่งได้เจอกันนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับผมแล้วก็ดีใจครับที่ได้ เจอกันนะครับ ปีที่แล้วก็ได้เจอกันบ่อย ปีนี้ก็ หวังว่าจะได้เจอกันบ่อยครับผม สวัสดีทุกคนที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ ผมก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมลงมาที่เมดูซ่าคลินิกด้วยนะครับ มาถามผู้เชี่ยวชาญครับ เรื่องการดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกนะครับ ก็ วันนี้พิเศษหน่อยครับมีแคทวอล์กด้วย เดินมาได้นะครับผม สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความรักครับปีนี้ ใครยังไม่มีแฟนขอให้มีครับผม มันไม่ใช่คิวเพลงอะไรครับ แค่อวยพรเฉยๆครับผม ก็ มีใครเคย ไม่รู้จะพูดอะไรตื่นเต้น